โอ้ได้อานิสงส์นะครับมากมายนะครับ
มองยืนโทรศัพท์
ทุกท่านที่มาวันนี้นะครับมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับขนมนมเนยนะครับเราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับใส่แล้วก็
ยืนคุมกันโอยบังกันอันเดียวอยู่เลย
ดูบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะ
อิ่มบุญกันไปทั่วหน้านะครับในวันนี้
ช่วงนี้คือคนไปตักบาตรอยู่นะคะ
ครับ
ก็จะ ไม่มีใครนั่งข้างใน
ก็ หลังจากท่านทำบุญตักบาตรเสร็จแล้ว
ทำบาตรกันอยู่
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านอยู่ในเข้าอยู่ที่ศาลาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราจะทำพิธีนะครับโดยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านปลัดจังหวัดบุรีรัมย์
<laughs> พ่อน้อยบอกว่ากำลังเห็นนายอำเภอหล่อที่สุดเลยนะ
และท่านผู้แขกท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับที่มาร่วมในพิธีวันนี้ก็จะทำพิธีแต่ว่ามีกิจกรรมที่ดีๆ
กับผู้ว่านะคะ ผู้ว่าก็สวยนะคะ ท่านผู้ว่า
นะครับ มีการแสดงที่ จะให้พี่น้องได้ชมกัน
พ่อโอเล่บอกว่าสวัสดีครับ
พอเลยทักทาย
นะครับ
นอกจากนั้นจะมี
ค่ะ
ทักทายนะคะทักทายผู้ว่าแล้วก็นายอำเภอนะคะ
การแสดงสินค้า โอท็อปนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อป
ครับ
นะครับของท้องถิ่นนะครับของ
นายอำเภอ
ควัน
ตำบล
ยางโลใช่ค่ะแม่นายอำเภอยางโลค่ะ
ท่าม่วงนะครับ
นายอำเภอยังโหลใช่ไหมคะ
ใครๆก็พูดคำนี้ค่ะ
ครับผม ก็มีสินค้ามีอาหารมี ของขบเคี้ยว
ครับผม
เนาะ นะครับแล้วก็มีโดยเฉพาะ
เสือบอกหล่อมากใช่แม่หล่อมาก
รถแท็กซี่
หล่อนะนายอำเภอ
ผ้าไหมต่าง
ครับผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นนะครับ
ท่านผู้ว่าสวยด้วยนะคะ
คือผิวนายอำเภอยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะคะ
ทำจากมือนะครับ
<laughs> ผิวเนียนสวยมาก
ผิวเนียน
ๆราคาไม่แพง พูดคุยกันได้
ครับ
ราคา
แล้ววันนี้มีการแสดงของช้างด้วย
น้องวาไม่รู้อยู่ไหนเลยทีนี้
นี่ ถ้ามี
ดูครับ
หาลูกไส้บ่พอลูกไส้อยู่ไส
ให้ มีก็พอนะ
ลูกไส้อยู่ไสเนาะ
มีครับ
โอ้ยอันนี้ใบบุญ
วันนั้นก็หลังจาก
ใบบุญ ใบบุญกับสาวรุ่งนะคะใบบุญกับสาวรุ่ง
ทำบุญตักบาตรเสร็จนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับให้เข้ามา
นี่ใบบุญครับโอ้ใบบุญใส่ชุดหล่อแล้ว
ยังศาลา
น้องวาทอรอเรียบร้อย
การประเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อได้
ไปไหนสองหนุ่มสองหนุ่ม
ประกอบพิธีเปิด นะครับอย่างเป็นทางการแล้วชมการ
โอ้ยสองหนุ่มอยู่พี่ สองหนุ่มมาหาของกิน
แสดงต่างๆนะครับ
คุณแม่ดาวรุ่งไม่ต้องลงองแล้ว
ครึ่งทาง
อยู่กับลูกๆ
นะครับ ก็คงใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับกว่าจะ
อยู่กับลูกๆนี่แหละ
ทำบุญตักบาตรเสร็จ
ดูค่ะดูสองหนุ่มหล่อของเรา
นะครับ
ลูกชายพ่อโอเล่ พากันมาอยู่นี่นะคะ เตวิเพิ่ม วิตรัมตื้อพองนะ
การ จัดงานในวันนี้นะครับ
ค่ะไม่ให้ลงหรอก บอกควัน
ก็ต้อง
ไหมไทยแล้วนะคะว่า
ขอบคุณทางอำเภอสตึกด้วยนะครับที่ท่านเข้ามา
ไม่ต้องลงเพราะว่าคุณแม่ท้องใหญ่แล้วเนาะ คุณแม่ยืน <laughs> กินข้าวโพดอย่างอร่อยเลยอ่ะ
นะครับมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการให้เป็นระบบระเบียบนะครับ
ดูน้องดูพี่งามพี่งามโอ้พี่งามหล่อมากเลย
เป็น ขนบธรรมเนียมประเพณี
น้องวาไม่ได้ใส่ชุดหล่อมาถอดออก
นะครับของอำเภอ ต่อไป
โอ้ดู
นะครับ
ครับแล้วสักพักพรุ่งนี้มีกิจกรรม
พี่งามเต็มที่เลยนะ
คล้ายๆกับย้อนยุค
พี่งามไอ้ผู้พันโหนงไม่ต้องลง
ที่ น่าจะหน้าที่ว่าการอำเภอ
ค่ะลงไม่ได้เดี๋ยว
ครับผม
พี่งาม4 คูณ
ได้
100
นะครับ
ถ้า
พี่งามนี่
เห็น
ต้องให้ผู้พันอยู่
ก็ อาจจะสื่อโซเชียลนิดนึง
เดี๋ยวติสเก็ตอีก
นะครับก็มีกิจกรรมดีๆนะเนี่ย
ใช่ไหมพี่งามพี่งามสุดหล่อ โอ้โหสุดหล่อมากเลย
มีหนังกลางแปลงไปแล้วไปย้อนทำหนังแล้วนะขอบคุณท่านวัฒนธรรมครับ
ลูกชายพ่อเล่ได้ออกงานพร้อมกันนะคะ คุณพ่อลูกเฝดนะ
มีหนังกลางแปลงมีลำวงย้อนยุค
เนาะพี่งามกินแบบสบายอกสบายใจ
นะครับ
โน่นไปหาน้องวาแล้วน้องวาไปนู่นแล้วเนี่ย
ช่วงนี้กำลังฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
น้องวาก็ไปอยู่กับแม่คุณแม่ก็ไม่ให้ลงนะคะแม่ดาวรุ่งก็ไม่ให้ลงหรอก
ต่างๆของท้องถิ่นกลับคืนมา นะครับเพื่อให้คงอยู่เพื่อ
คุณแม่ท้องแก่แล้วเนาะ
สืบสานไปให้กับ
คุณแม่ท้องแก่แล้วไม่ให้ลงนะคะ
คนรุ่นหลังๆนะครับ ได้ สืบสานให้รักต่อไป
เพราะว่าแช่น้ำนานด้วยเนาะดูนะคะ
ขออนุญาตแจ้งทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมนะครับก็ยังเหลือพระภิกษุอีกหลายรูปทีเดียวนะครับที่
กี่เชือกไม่รู้นะคะแม่ไม่รู้ว่ากี่เชือกเนาะ
ด้านหลัง ขอบคุณครับท่าน
แม่ดาวไม่รู้เลยว่ามีกี่เชือกค่ะ
กำนัน ทำบุญกระถัง รวมพิธีกรว่ายังไม่ได้กินอะไร
สวัสดีทั้ง9ท่านนะคะ
อิ่มแล้วครับวันนี้อิ่มแล้ว อิ่มบุญนะครับ
อิ่มบุญเนาะ
อิ่มบุญแล้วครับ
เป็นท่านพระสุริยะครับท่าน ผู้ใหญ่ คุณสันมีภารกิจอำเภอสตึกนะครับ ก็มาร่วมในพิธีวันนี้ด้วยนะครับมาร่วมทำบุญ
แม่ลูกเขาก็ยืนกินไปคุยกันไปนะ เสียงใครไม่รู้ส่งเสียง เสียงใครส่งเสียง แม่ดาวรุ่งไม่ให้ลงเนาะเพราะว่าแช่น้ำนานเลยนะคะรอคิวนาน เพราะว่าพระครูก็หมดแล้วเนาะพระครูก็นั่งช้างกันหมดแล้วนะคะ โอ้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 ดูนะคะน้ำถึงท้องเลยนะ
ครับพี่น้องที่เคารพครับช้างทุกเชือกที่มาวันนี้ก็คือชมรมช้างวัฒนธรรม ของจังหวัดบุรีรัมย์โดยการนำของท่านผู้ใหญ่หมอทรัพย์มาก
ครับผม
ช้างเชือกแรกนี่ครับ
ก็มีช้างนะครับอยู่ประมาณ เกือบ100 เชือกนะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อน จะได้ทราบว่าวัฒนธรรมสุรินทร์แต่วันนี้ช้างสุรินทร์บุรีรัมย์ลอยออกได้ไม่นานนะครับ
ไปแล้วค่ะขบวนไหน ขบวนช้างเด็ก ไปแล้วนะ มาพี่งามมาพี่งาม ขบวนช้างเด็กของเราก็เป็นกำลังใจอยู่ด้านบน
ก็ในวันนี้ชมรมช้างวัฒนธรรม
เดี๋ยวเราดูอยู่ทางนี้แล้วเดี๋ยวเราไปข้างหน้าปะเดินไปข้างหน้า
เชิญทุกท่านเข้าสู่
เดินไปรอข้างหน้าปะ
บริเวณพิธีนะครับก็
ไปดูข้างหน้ากันบ้าง
จะมีเริ่มการแสดง
โอ้เสียง
3-4 ชุดชมการแสดงของช้าง
เนนเบรน
นะครับที่จะ
เนนแบรน เนนแบรนจับแน่น
แสดงให้ท่านได้ชมกัน
เนนแบรนจับแน่นเลย
นะครับ
การแสดง อะไรเรื่องพันเองอะไร
ไป ไปพี่งามโอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยถือไปดีๆ
ทางชุดนี้ได้สุพรรณสายครับ
มาแม่มาหอบมาหอบ
ของชุมชนบ้านตาลอง
ปีไทย หลวงพ่อให้สุพรรณสายนี้
นะครับ พระรำอัปสราของโรงเรียนสตึกนะครับ
หลายท่านถามหา
ครับ ถามหาสุพรรณษา
ช้างสุพรรษา ของน้องพี
ไปคุณแม่เดินตามลูกๆไป
น่ารักทีเดียวครับ
คุณแม่ท้อง
สุพรรษาไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
น้ำถึงครึ่งท้องเลยอ่ะ
ชมรมช้างวัฒนธรรม
เราเดินตามกันไปนะคะไปรออยู่ข้างหน้านู่นเนาะ
จังหวัดบุรีรัมย์
นำโดยพ่อใหญ่เหมาซับมากครับ มีช้างอยู่ประมาณ100เชือก ครับ
ไป ไปเดินเดิน โอ้ยอยาก ไปรออยู่ที่นู่นนะคะ ไปคุณแม่เดิน
พี่น้อง ต้องขอไปนะครับท่านอดีตผู้ใหญ่เหมา นะครับมากแล้วก็
ไปเร็ว ไปใบบุญไม่ไปบ่
ยังมาปฏิบัติหน้าที่อยู่พี่น้องครับ
ใบบุญไปใบบุญไม่เดินเหรอใบบุญ
ผมเองนี่ก็เคยขี่ช้างมาบ้างแต่วันนี้
เดิน
มาจะเห็นหลังช้างก็วันนี้แหละไม่รู้กี่เชือกต่อกี่เชือก
อ่ะ ควานไม้ไทยดูด้วยหนึ่งร่องข้างมุ กิโยเชอร์กาตุนะ
สมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยครับเห็นช้างผมวิ่งขึ้นบ้านเลยนะครับกลัวมาก นะ สมัยแต่ก่อน ไปแสดง นะไปช้างอะไรให้ดูนะครับเป็นเด็กๆอยู่ที่
ไปเดินเดินเดิน
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับก็ช้างไปจากทางนี้แหละครับ
คลายมันนึกบ่
ชาวบ้านโพตะกลางบ้านอะไรนี่แหละนะครับไป
เดินออมตัวเหรอเฮ้ยจำหน่อยนะเฮ้ยบ่ต้องเดิน
ช้างที่มี
เวลา
โตเต้
งานั้นเป็นช้าง
เวท
บอกกล้า
ตัวผู้เนาะ เขาเรียกว่าช้างพลาย
ครับ
เออไม่ไปไม่ไป ไอ้ช้อน
ถ้าช้างที่ไม่มีงานี่เป็นช้าง
ชัวซีจำหน่อยนะเฮ้ย
ช้างไทย
จำหน่อยตัวเฮ้ย
ในช้างเอเชียเราเนี่ย ตัวผู้จะมีงาตัวเมียไม่มีงาแต่ช้างแอฟริกานี่จะมีงาทั้งตัวผู้และตัวเมีย
คุณแม่ดาวรุ่งไม่กล้าเอาคุณยายก็มาตัวนี้
ก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบนะครับว่ายังมีนะครับพระ
คุณยายก็มาแล้ว คุณแม่ดาวรุ่ง
อีกหลาย
ไม่กล้าข้ามไม่กล้าข้ามสะพาน
แล้วก็ช้างอีกหลายเชือกเนี่ยเชือกนี้ไม่มี
คุณแม่ขี้กลัวขี้ตกใจ
ท่านผู้ชมด้วย มีข้าวโพดลอยอยู่ตรงนู้นเนี่ย
เดี๋ยวก็จะให้น้องวากลับไปหาแม่นะคะ
นะครับ น่ารักมากเลยนะครับน่ารักมากเลยนะครับ ยังมีพระเดชพระคุณอีกหลายรูปทีเดียวเรียนพี่น้องรับทราบนะครับมีทั้งหมด
พ่อหนุ่มเสกเพิ่งจะถึงตรงนี้ พ่อหนุ่มเสกเพิ่งจะถึง
29 รูปนะครับฉะนั้น พี่น้องถ้ายังไม่ได้ใส่ก็มาขยับมาทางด้านหน้าศาลาแห่งนี้ก็ได้นะครับ ยังมี
มารอก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็กลับไปคืนมั้ง
หลายรูปทีเดียวนะครับ เชิญนะครับพี่น้องครับ แน่น ทำแน่น
ตามไปค่ะพอเสกยังมาไม่ถึงตรงนี้เลยอ่ะ
นี่ก็ตาม มาเรื่อยๆนะครับ
ใบบุญนะคะใบบุญ บรรทายใบบุญนะนี่
มีบริวารเชือกนะครับที่กำลัง
อ๋อคุณตานีก็มาค่ะ
ลูกน้อง
<laughs> มาอยู่ค่ะแม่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 ถามหาว่ามาไหมมาอยู่นะคะ มาค่ะ
ที่มอง นะครับ ที่เราก็มา
เอาไปจังใดนี่ โอ้ขอบคุณครับเอาขอบคุณครับ เดี๋ยวยังใบบุญยังอยากกินอยู่เนาะ อยากกินอยู่ขอบคุณครับอยู่
เราคง
เอาใบบุญเอา เอ้ยขอบคุณครับตลอดเลยขอบคุณครับตลอดเส้นทางอ่ะ
ถามเลย
โอ้ย โอ้ เสียงใครเสียงพ่อโอเล่เอ้ยเสียงพ่อหนุ่มเสกวะ เสียงพ่อเสกนะคะหนุ่มบรรยากาศมาทางนี้นะคะ อ๋อพ่อไมค์ก็มาอยู่นะคะแม่แม่ว่ามาไหมมาอยู่นะคะนี่ค่ะนั่งอยู่นี่ ค่ะมาอยู่ค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศข้างหน้านะคะสวยงาม น้ำท่วม
มาก็คือมาเห็นกับตาวันนี้นะครับ ตา
น้ำท่วมนะคะ
เมื่อเช้า แต่วันนี้ก็
ประวัติศาสตร์นะคะตักบาตรไอ้ช้างลุยนะ
ภาพ ขอบคุณเป็นส่วน
เก็บภาพสวยๆนะเก็บภาพสวยๆนะคะ ภาพสวยมาก ปีละครั้งนะคะแม่ๆแต่ปีนี้มันน้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำขึ้นเร็วน้ำท่วมเร็วแหละ เดี๋ยวเราไปดูนู่นจะได้บรรยากาศสวยมาก เด็กๆเด็กๆรออยู่ตรงนี้
ไม่ค่อยดีเนาะ อะไร ผม
โอ้มันบังต้นไม้ตัวนี้ ตรงนี้บัง เดี๋ยวเดินไปไกลๆก่อน
จะยากครับ Happy Birthday แล้ว
โอ้ยตรงนี้สวยค่ะ เก็บภาพสวยๆกันนะคะ
เป็นน้อยๆเชือกของท่านอดีต
นี่นะคะ
ผู้ใหญ่นะครับ
ช้างลุยน้ำ
ที่เหมาชอบมาก
<laughs> ช้างลุยน้ำตักบาตรนะ
นี่ตัวเล็กตัวเล็กก็มาด้วย ครับ
นำขบวนโดยพ่อหนุ่มเสกนะคะพ่อหนุ่มเสก
ก็ยังเหลืออีกหลายรูปนะครับยังเหลือพระเดชพระคุณอีกหลายรูปทีเดียวนะครับ
แล้วก็ใครเชือกที่สอง ทองคำ แล้วก็ แซมสันหรือเปล่า
ถือว่าเป็นสัตว์มงคล นะ
ดูข้างหลังอ่ะข้างหลังลุยน้ำ <laughs> ครึ่งตัวแล้ว
นะ ถือว่าได้อ้วนท้องหรือเปล่านะ
บรรยากาศสวยงามไหมคะ
แม่
บรรยากาศไม่แดดนะคะครึ้ม
มาลัยนี่อ้วนจะมัมเลย ท้องไม่แม่มาลัย น้องอ้วนน่ารักมาก นี่ช้างเชือกเล็กๆมีควานช้างนั่งข้างหน้าน่ารักมาก